ผู้หญิงที่พี่แต่งงานด้วยเรียกว่าเมียและผู้หญิงที่นอนกับสามีคนอื่นจนท้องแบบพริกเขาเรียกว่าเมียน้อย
เข้ามาทำอะไรอ่ะ
กล่อมพี่มิมเข้านอนเสร็จแล้วเหรอคะ
โธ่อย่างอนสิจ๊ะ
ลูกค้าเลี้ยงอาหารอะไรคะ
อาหารอิตาเลียนจ้ะ
อาหารฟาสต์ฟู้ดมันไม่มีประโยชน์กับลูกนะพีคจะได้ทานอะไรที่มีประโยชน์ไม่ใช่กินอะไรก็ได้ที่ไม่ควรกิน
มิม มิมมาหอมเบ้ทำไม
ยังจะมาถามมิมอีก หรือว่าเบไม่อยาก
ฮัลโหลค่ะพี่เบ
เบไม่เอา มิมจักรจี แม่ เบคะ
หืม
พี่เขาอยู่ในบ้านของเราอะค่ะ เราทำแบบนี้ได้เหรอคะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่มันเรื่องเราสองคน ไม่เกี่ยวกับพิกสักหน่อย
เบ อย่าสิคะ มิมจักรจีนะ เบไม่เอา
เบ้เหรอ
นี่เบ
เสียงอะไรอ่ะ
โอ๊ย
พริก พริกเป็นอะไรอ่ะ
โอ๊ย
พริกล้มได้ยังไงอ่ะ เป็นไงบ้างอ่ะ
ทำไมรูปแต่งงานถึงตกแตก
พี่ขอโทษนะคะพอดีพริกหิวพริกเลยออกมาหาอะไรกินนะคะ แล้วพริกหน้ามืดก็เลยเซไปโดนรูปแต่งงานของพี่มิมกับพี่เบย์ตกแตกอ่ะ
พี่พาไปหาหมอไหม
พริกไม่เป็นไรค่ะพอดีพริกจับกำแพงแล้วค่อยๆนั่งลงกับพื้นทันนะคะ พี่เบย์ไม่ต้องเป็นห่วงพริกหรอกนะคะ พี่เบย์เป็นห่วงรูปแต่งงานของพี่ดีกว่า พี่อย่าพูดเหมือนเป็นของที่ไม่สำคัญสิคะ
ใช่ ถึงจะเป็นแค่รูป แต่มันก็สำคัญนะ เพราะบางคนอยากมี ยังมีไม่ได้เลย
โอ๊ย
พริกพริกเป็นอะไรอ่ะ
พริกเจ็บขาค่ะสงสัยพริกจะเป็นตะคริวอะค่ะพี่เบย์
เดินไหวไหมพี่ช่วยนะ
โอ๊ย
ระวังหน่อย
โอ๊ย
พี่พาไปส่งห้อง ค่อยๆเดินนะ
โอ๊ย
เป็นยังไงบ้างเนี่ย คราวหลังก็ต้องระวังให้มากกว่านี้นะ
โอ๊ย
ค่อยๆเดินนะ
อยู่ในรักนี้ที่ไม่เหลือทางให้เดิน ทางออกไม่มีให้ฉันไป ความเจ็บที่ฉันไม่อาจบอกใครให้รู้และเข้าใจ อยู่ในวังวนที่มีแค่เพียงน้ำตา ไม่เคยตื่นจากฝันร้าย มีแต่คำถามที่ไร้คำตอบ ว่าฉันต้องทำอย่างไร